ชัยแอร์ประดับยนต์โคราชนะครับ มากันนี้กับ Honda City นะครับ City คันนี้ไปทำจากที่อื่นมานะครับ แต่มีปัญหาอะไรมาดูกันนะครับ <coughs> ก็ได้ทำการไปเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์นะครับ ไม่ใช่เปลี่ยนที่ร้านผมนะครับ เปลี่ยนที่อื่นมานะครับ อ่ะโอเค ปัญหารุ่นนี้ก็คือนะครับ จะชอบขันน็อตตัวนี้ขาดนะครับน็อตนี้ขาดเลยนะครับ นี่ก็ขาดเดี๋ยวผมก็จะทำเกลียวใหม่นะครับ เจาะทำเกลียวนะครับ แก้ไขลูกค้านะครับ ก็คือเรามีวิธีแก้ไขอยู่นะครับ มีวิธีแก้ไขอยู่นะครับ เราซ่อมประจำนะครับ ย้ำนะครับคันนี้ไม่ได้ทำที่ผมนะครับ ไปทำที่อื่นมาแล้วก็แกนขาดมาแล้วก็คือหน้าคลัตช์ไม่เห็นและกระเด็นไม่รู้ว่าขาดก่อนหรือว่าขาดอะไรยังไงก็ไม่ได้ถามลูกค้าครับลูกค้าไม่ทำก็ซ่อมไปอ่ะเดี๋ยวผมก็จะหาหน้าคลัตช์เก่าๆใส่ไปแล้วก็ทำเกลียวนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูตอนจบกันนะครับ ว่าใช้ได้ไหมอะไรยังไงโอเคครับผมเรียบร้อยนะครับ ทำเกลียวใหม่นะครับดูเห็นกันแล้วเปล่า ทำเกลียวเข้าไปใหม่แล้วก็ ใส่หน้าคลัตช์เข้าไป หน้าคลัตช์ก็หาหน้าเก่าเก่าที่ร้านนะครับ แล้วก็ ขันน็อตเข้าไป ก็จะใช้เป็นน็อตเบอร์8นะครับ อยู่นะครับเนี่ยโอเค จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับที่แก้ไข Honda นะครับคุณ Honda น็อตล็อกแกนไอ้น็อตแกนขาดนะครับโอเค ครับผม ไม่ต้องเปลี่ยนคอมใหม่โอเคครับ